Play to Earn กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Lost Relic โคพาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto Dude Channel นะครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู Play to Earn เกมอีกเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Lost Relic นะครับ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมฟรีแล้วก็ Play to Earn ได้ แต่ต้องบอกงี้ครับ ตัวระบบเกมอ่ะมันจะเป็นเกมที่เหมือนแบบลง dungeon แล้วก็เข้าไปล่า monster หาของอะไรเงี้ยใน dungeon นะครับ ก็จบเป็นรอบๆไปอะไรประมาณเนี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราลงดันได้ครั้งละ1คน แต่ว่าตาม roadmap นะครับ เนี่ยตาม roadmap เร็วๆนี้เนี่ยเขาจะสามารถเปิดให้เป็นแบบเป็น co-op ได้เป็น PVE ก็เหมือนแบบเนี่ย 4 player เข้าไปใน arena ใน dungeon เนี่ยด้วยกันได้กับเพื่อนๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยยังเป็นแบบเล่นคนเดียวอยู่ ซึ่งผมก็เคยเล่นมาสักพักหนึ่งตั้งแต่ช่วงประมาณปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปเล่นมานานมากแล้ว วันนี้เลยจะพากลับมาดูว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักตัวเกม Lost Relic เนี่ยเกมมันจำเป็นต้องผูกกระเป๋านะครับกับกระเป๋าของ Enjin นะครับ มันจะเป็น Enjin Wallet ซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยมีให้โหลดใน Google Play แล้วก็ App Store คือเป็นโปรเจกต์ที่อยู่มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ตัว ผู้พัฒนาของ Enjin อันนี้ก็จะเป็นเกมหนึ่งที่เป็น partner กับเขานะครับ ส่วนการดาวน์โหลดตัวเกมเราสามารถโหลดได้ทั้งของ Windows แล้วก็ระบบของ Mac OS ได้ทั้ง 2 ระบบนะครับ สเปคในการเล่นก็ไม่ได้สูงมาก เกมมันเป็นเกมที่มองจากภาพมุมสูงไม่ได้มีแบบเอฟเฟกต์อะไรอลังการขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็มาดูราคาสักนิดนึงตัวราคา Enjin Coin ปัจจุบันอยู่ที่ 8 บาทนะครับ ส่วนถ้าใครไปดูราคาสักช่วงต้นปีก็เคยไปประมาณสัก 90 บาท 94.9 บาทนะครับ ช่วงประมาณเมื่อต้นปีที่ผ่านมา อันนี้สำหรับเหรียญ Enjin นะ แล้วก็ใน Marketplace อะเวลาเราจะซื้อของซื้ออะไรในเกมเนี่ย คือถ้าเป็นของที่มันเป็น NFT เราก็สามารถใช้เหรียญ Enjin นั่นแหละในการ ซื้อสินค้าได้นะครับ ส่วนไอเทมบางอย่างเนี่ยที่ไม่ใช่ NFT เราก็สามารถใช้เงินภายในเกมซื้อได้เช่นกันนะครับ แต่มันจะไม่สามารถนำออกมาขายได้อะไรประมาณนี้อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูหน้าตาตัวเกมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพนะ เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นหน้าต่างของตัวเกม Lost Relic นี่นะครับตัวผมอยู่ในตัว shop พอดีเลย ที่เราสามารถซื้อของได้เนี่ยไหนๆก็อยู่ในนี้แล้ว งั้นเรามาดูในตัว Market ของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าใน ตลาดเนี่ยมีอะไรซื้อขายยังไงบ้างเนี่ยอย่างที่ผมบอกเงินในเกมคือด้านขวาบนเนี่ยนะครับจะเป็นเหรียญทองตัวเนี้ยใช่ไหมอันนี้ก็คือถ้าเราอยากได้อะไรเราก็มาซื้อของในนี้ได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับของในเกมนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างกับ เกมอื่นๆนิดนึง คือเวลาเราลง dungeon เวลาไปหาของเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตายขึ้นมานะครับ ตายภายใน dungeon นะก็คือของเราจะตกหายไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือความโหดของเกมมัน หมายถึงว่าไอเทมภายในเกมนะ แต่ถ้าเป็น NFT item เนี่ยมันจะไม่ตกนะครับ เราจะสามารถเก็บมันไว้ได้อยู่ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างไอเทม ที่เป็น NFT กับไอเทม ที่หาได้ภายในเกมนะครับ รวมถึงราคาแล้วก็พวกแบบความสามารถอะไรอย่างเงี้ยด้วย อ๋อ ตอนต้นคลิปผมบอกว่าเราสามารถซื้อไอเทมเป็นเหรียญ Enjin ใช่ไหมแต่จริงๆเราสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญเนี้ยนะครับ แต่เราสามารถใช้เหรียญ Enjin แลกมาได้ เนี่ยมันคือเหรียญ Shadow Stone นะครับ เราสามารถซื้อด้วยเหรียญ Enjin ในกระเป๋า Wallet เราได้ นะครับ ต้องขอโทษทีตอนต้นคลิปผมบอกว่าใช้เหรียญ Enjin ซื้อใช่ไหมแต่จริงๆมันต้องใช้เหรียญ Enjin นั่นแหละ แต่ว่าเอามาแลกเป็นเหรียญตัว Shadow Stone นี้ก่อน แล้วถึงเอามาซื้อไอเทมภายในเกมได้นะครับ นอกจากไอเทมแบบสวมใส่มันจะมีอาวุธประเภทต่างๆอ่ะ เช่นแบบค้อนดาบโล่ ดาบสองมือ ดาบมือเดียวอะไรพวกนี้มีดธนูนะครับ มันก็จะมีแบบความเร็วกับค่า damage ที่แตกต่างกัน นอกจากนี้มันจะมีพวกเหมือนของสวมใส่ มีสัตว์เลี้ยงอ่ะ สัตว์ที่บินข้างๆเราอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์ของตัวเกม แล้วนอกจากเนี้ยไอเทมมันสามารถดูแบบเป็นกราฟเหมือนราคาเหรียญได้ด้วยนะว่าแบบ เอ้ย เมื่อช่วงวันที่นี้มันเคยมีราคาขายกันอยู่ที่ราคานี้อะไรเงี้ย มีกราฟดูราคาขึ้นราคาลงของไอเทมได้ด้วย อันนี้ก็เท่ดีนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวแบบเหมือนเป็น character นะครับ character เป็น outfit ของตัวละคร ชุดสวมใส่อะไรประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งพาไปดูในเมือง นี่คือในเมืองมันก็ไม่มีอะไรมากอ่ะเนี่ยมันก็จะมีจุดต่างๆ จุด training จุดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ทางเข้า dungeon อ่ะ มันจะอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยครับ คือใน map เนี่ยเราออกไปไหนไม่ได้เลย มันก็เป็นร้านค้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ภายในจุดต่างๆ ซึ่งผมจะขอข้ามไปไม่อธิบายรายละเอียดขนาดนั้นแล้วกัน แต่ทางเข้า dungeon เนี่ย คือเรามือเปล่าเข้าไปก็ได้นะ แล้วเวลาเข้า dungeon มันจะมีให้เลือกเดี๋ยวผมพาไปดู มันจะมีให้เลือกว่าแบบเราจะเล่น dungeon ไหนระดับความยากขนาดไหน มันก็จะมี ระดับของ monster ต่างๆเนี่ยขึ้นบอกเราไว้ นะครับอ่ะส่วนอันนี้เพิ่งมาใหม่ เป็น Member Only เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าสามารถถือได้แค่1 Blockchain Item นะ ติดตัวไป แล้วก็มันจะมี บอกแบบ rate การ drop อยู่อ่ะจริง ๆ แล้ว ซึ่งเนี่ยมันจะแบ่งตาม rank เห็นไหมครับ แบ่งตามความ rarity อ่ะ อันแรกที่เราดูคือ common มันก็จะมี 4 dungeon ให้เราเข้าไปได้ แล้วก็มีเป็น Uncommon Rare Epic Legendary อะไรอย่างเงี้ย ไล่ไปตามระดับความยากนะครับ ผมก็ยังเล่นไม่ลึกขนาดนั้นอ่ะ อันนี้ก็ ยังไม่ได้รู้รายละเอียดลึก ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลก็เอามาเล่ามาแชร์ให้กันฟังใต้คลิปได้นะครับ ซึ่งการเข้า dungeon แบบทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร เราก็สามารถกด Start Adventure ตรงนี้เข้าไปได้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรายิ่งเข้าไปใน dungeon ที่มันยากขึ้น ก็มีโอกาส drop item ที่มัน rare ขึ้นนะครับ ตามระดับความยากของ dungeon เลย แต่อย่างพวก item พวกนี้จริงๆเราก็ต้องซื้อเข้าไปนะครับ คือใช้มือเปล่าเข้าไปแบบไปชกชกเตะเตะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ มันก็จะมีค่า HP ค่า mana ตรงนี้อยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเก็บของ คือเวลาเราจะไปดูในโกดังเก็บของต้องวิ่งไปที่บ้านนะครับ อันนี้คือที่เราตาย สมมติถ้าเราตายมันจะเกิดตรงเนี้ยสุสาน ผมก็ไม่ได้เข้ามานานแล้ว อาจจะแบบ งงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าจำไม่ได้แล้ว มันค่อนข้างนานไม่ได้เข้าเกมมาดู รู้สึกว่าถ้าจะเข้าไปหาห้องเก็บของมันต้องเข้าไปที่โรงเตี๊ยมมั้ง เนี่ยถ้าขึ้นหัวอย่างเงี้ยก็คือตามสูตรเกมทั่วไปนะครับ ก็คือมี quest ให้รับ เนี่ยก็จะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็รับ quest ได้ อาจจะขึ้นไปดูในโรงเตี๊ยมก่อน ไปดูห้องเก็บของนิดนึง เนี่ย อันนี้คือช่องเก็บของของเรานะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนเล่นตัวผู้หญิงก็ได้ ตัวผู้ชายก็ได้ อันนี้คือผมไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะว่า ตายบ่อย ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นเล่นตายบ่อย มันก็จะมี item ต่างๆที่ drop มาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเอามาใส่ในช่อง item ใส่ในช่องสวมใส่อะไรเงี้ยได้ คือพกอาวุธไปได้หลายอันนะ จริงๆแล้วแบบ ดาบมีดธนูอะไรเงี้ย เพราะว่า เราสามารถกดเปลี่ยนระหว่างเข้าไปใน dungeon ได้ แต่ว่า item ที่ผมมีเป็น item ภายในเกมหมดเลย ไม่ได้เป็นแบบพวก NFT อะไรเงี้ย เพราะที่เล่นมาก็ช่วงประมาณ น่าจะช่วงต้นปีที่แล้วกลางๆปีที่แล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้ว คือค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็อยากจะเข้ามาอัปเดตให้ดูเฉยๆว่าปัจจุบันเนี่ยเกมนี้มันเป็นยังไงบ้าง แต่เอาจริงมันก็เล่นเพลินดีนะ คือตอนเนี้ย ผมรอให้มันเปิดตัว co-op แล้วก็ถ้าเล่นกับเพื่อนได้ก็น่าจะสนุกกว่านี้ แล้วก็เหมือน เราสามารถใช้คนอื่นช่วยแทงได้ด้วยเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของเกม Lost Relic สำหรับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ของเกมเอาไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็สำหรับข้อมูลเกมเนี่ยถ้ามีอะไรที่พูดตกหล่นไปหรือว่าส่วนไหนผิดพลาด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีอะไรอยากพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอของเราเลย ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ